เป็นไง นะ ลืมตากัน แป๊วนะ รอฟังเสียงระฆังมันเลยจะดังสักที นั่งดูตัวเองนี่มันทรมานดีนะ แต่ไม่มีสมาธินะ ถ้ามีสมาธิก็เหมือนกับนั่งแป๊บเดียวนะ ไม่มีสมาธิก็เหมือนกับตกนรกไปด้วย <laughs> นั่งไปด้วย นะ ค่อยฝึกไปนะ ต่อไปก็ค่อยๆขยับเวลานะ กลับไปบ้านก็ไปนั่งอย่างน้อยสักวันละครึ่งชั่วโมงนะ อย่าให้มันต่ำกว่านั้น ผ่านไปสักครึ่งเดือนก็ขยับไปสัก40นาทีอย่างเงี้ยนะ50นาทีไล่ไปเลยนะสักชั่วโมงหนึ่ง นะ เป็นการ เอาไว้เป็น วิหารธรรมสำนวนพระนะ เป็นวิหารธรรมแปลว่าเป็นเครื่องอยู่ เครื่องอยู่ของจิตนะ ถ้าใครก่อนที่จะออกไปทำงานเนี่ยนั่งสมาธิตอนเช้าสักชั่วโมงหนึ่ง ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆมันจะทำให้เรามีกำลังมากขึ้น เดี๋ยวนี้นักบริหารเขาบริหารกำลังกันนะไม่ใช่บริหารเวลา <laughs> นะ เป็น energy management เนี่ยเคยได้ยินไหม ต่อให้มีเวลามากแต่ว่ากำลังมันไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีนะ งานก็ออกมาไม่สำเร็จอยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่ามันมีกำลังภายในช่วยหนุนอยู่เงี้ยนะ แม้เวลาน้อยมันก็ทำงานได้มาก สังเกตโดยบางคน มีเวลามากไอ้นนก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำมั่วซั่วไปหมดนะ ทั้งวันเลยไม่ได้เรื่องอะไรก็มี นะ มันค่อยๆฝึกไปอย่างเงี้ยนะ พอเราได้ฝึกนั่งสมาธิทุกวันทุกวันเข้าเดี๋ยวมัน หายใจเข้าสัก 2-3 ปื๊ดมันก็สงบแล้วนะ ถ้านานๆมานั่งทีก็ หายใจเข้าไป 2-3 ปื๊ดเหมือนกันแล้วก็หายไปไหนแล้วก็ฟุ้งซ่านคิดเรื่อยเปื่อย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนึง นะไม่ต้องอะไรมากลองดูตัวเองดูเนี่ย หายใจเข้า หายใจออก หมาที่บ้านกูเป็นยังไงบ้างน้อตอนนี้ <laughs> มีใครให้ข้าวมันกินหรือเปล่า นะมีการให้อาหารแมวหรือเปล่าอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วทีนี้นะความคิด นะไหลไปตามความคิดแล้วทีนี้ นะ ลูกจะเป็นยังไงเนาะ แฟนจะไปหากิ๊กหรือเปล่าอะไรไปเรื่อยแล้วทีนี้ <laughs> ครึ่งชั่วโมงไม่มีเรื่องอะไรเลย ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนะมันเป็นอย่างนั้น นะ ก็ต้องฝึกมันนะจิตนะจิตมันฝึกได้นะ ไม่ใช่ฝึกไม่ได้ นะ เขาทำกันมาตั้งนมนานเป็นหลายพันปีแล้วไอ้การฝึกสมาธินะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ยิ่งถ้าเป็น ในฝั่งตะวันออกนะ ศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูศาสนาซิกข์ นะศาสนาพุทธอะไรเนี่ย แม้กระทั่งของลัทธิเต๋าของจีนอย่างเงี้ยนะ หรือที่เราเคยได้ยินฝึกลมปราณ ปรายณะนะ เขาฝึกกันมานานแล้วถ้าจะเอาแค่ความสงบเนี่ยนะ มีมาตั้งแต่ก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้ด้วยซ้ำไปในเรื่องของสมาธินะ ถ้าเราไปอ่านดูในคัมภีร์ พระไตรปิฎกก็จะเห็นว่า นะ ฤาษีชีไพรสมัยก่อนเนี่ยเขาได้ถึงสมาบัติ8รูปฌาน4อรูปฌาน4นะไม่ใช่เรื่องแปลกนะพวกนี้มี ฤทธิ์มีเดชมีอภิญญาจิตนะตาทิพย์หูทิพย์รู้วาระจิตคนอื่น แสดงฤทธิ์ทางจิตได้อะไรเงี้ยระลึกชาติได้นะ แต่ที่ไม่มีมีอยู่แค่อย่างเดียวคือตัวอาสวัคยญาณนะซึ่งเป็นอภิญญาจิตชนิดหนึ่ง แต่เป็นโลกุตระอภิญญานะ มันมีอยู่เฉพาะในพระพุทธศาสนา อันนี้ต้องเจริญวิปัสสนาเท่านั้นถึงจะเกิดได้ นะอาสวัคยญาณคือมีปัญญารู้ถึงความสิ้นไปเสื่อมไปของ อาสวะกิเลสทั้งหลายที่มัน ย้อมจิตที่มันหมักหมมอยู่ในขันธสันดานของเราเนี่ยนะ ที่ฝรั่งมังค่าก็ฝึกกันเขาก็ฝึกเอาความสงบนี้ทั้งนั้นแหละ นะพอสงบแล้วทีนี้ก็เริ่มรู้โน่นเห็นนี่อะไรแปลกๆพิสดารเนี่ยเวลาเราฟัง เขาพูดกันใน TikTok เห็นออกมาเยอะแยะไปหมดเลย นะพูดถึงเรื่องของสมาธิสื่อกับ จักรวาลอะไรต่อไม่อะไร พิสดารพันลึกไม่รู้จะไปสื่อเพื่ออะไรเหมือนกัน นะคือถ้ามันเกิดสมาธิแล้วมันสื่อได้ทั้งนั้นแหละมันไปเที่ยวรู้โน่นเห็นนี่อะไรประหลาดประหลาดเยอะแยะไปหมด แต่มันไม่ใช่ทางที่จะดับทุกข์ได้ นะเพราะไอ้ความทุกข์นั้นมันอยู่ที่กายที่ใจของเรานะไม่ได้อยู่ที่จักรวาลใดทั้งนั้น นะไม่ได้อยู่ที่ภายนอก นะถ้าจะบอกจักรวาลก็ได้มันอยู่กับจักรวาลภายในจิตของเรานี่เห็นไหม นะ ถ้ารู้เท่าทันกายใจตัวเองได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็รู้จักรวาลภายนอกได้เมื่อนั้นแหละมันอันเดียวกัน นะเพราะว่ากายใจนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะ กายมาจากไหนเรากายก็มาจากดินน้ำไฟลมเนี่ยนะ มาจากธาตุสี่นะจักรวาลข้างนอกโดยเฉพาะ ส่วนที่เป็นรูปขันธ์รูปธรรมทั้งหลายเนี่ย นะส่วนที่เป็นวัตถุสสารพลังงานทั้งหลายเนี่ยมันก็คือรูปนะมันอันเดียวกัน นะส่วนของกายภาพเราก็คือรูปเนี่ยนะเป็นรูปธรรมเหมือนกัน นะส่วนในตัวนามธรรมไอ้ตัวธาตุรู้ภายในเนี่ย นะมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะ ที่เราเคยได้ยินคำว่าจิตจักรวาลอะไรพวกนี้นะตัวธาตุรู้ภายในนะ มันก็ธาตุรู้ภายนอกธาตุรู้ภายในก็ตัวเดียวกันอย่างนั้นเอง นะมันไม่มีอะไรแตกต่างหรอกเพียงแค่อุปทานมายึดถือว่าไอ้นี่เราไอ้นี่เขามาแบ่งแยกแค่นั้นเอง นะ นั้นฝึกรู้ฝึกดูตัวเองจนกระทั่งมันเข้าใจขึ้นมาจริงๆไม่มีใครแก่ไม่มีใครเกิดไม่มีใครตาย ไม่มีใครต้องเป็นอะไรหรอกมันมีแค่รูปและนามที่มันกำลังเกิดดับอยู่ แค่นั้นเอง นะพูดง่ายๆคือมันเกิดตายเกิดตายอยู่ตลอดเวลานะกายของเราเนี่ย มันมีอะไรจีรังยั่งยืนที่ไหน ไม่ต้องพูดถึง ละเอียดลึกซึ้งอะไรขนาดได้นั้นก็ได้แค่ระดับเซลล์นี่ก็ วันหนึ่งเซลล์มันตายไปกี่เซลล์ มันเปลี่ยนใหม่ไปกี่เซลล์นะ ยิ่งพออายุมากขึ้นก็เสื่อมไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อย มันเกิดตายเกิดตายอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่า เรามองในลักษณะที่มันเป็นอัตตาแค่นั้นเองว่านี่คือตัวเราแค่นั้นเอง ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย นะไม่อยากจะให้คนที่เรารักพัดพรากจากไปใครมันเคยขอได้ นะสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยนะ เวลาทำบุญเนี่ยอย่าขอนะเรื่องต่อไปนี้ นะ ขอให้สิ่งที่มีความ นะแก่เป็นธรรมดาอย่าได้แก่เลยนะ ขอให้มีสิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาอย่าได้เจ็บเลยอย่าได้ ตายเลยนะอย่าได้ พัดพรากจากกันเลยอะไรเงี้ยนะ มันขอไม่ได้ ใครมันเคยขอได้ นะ เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติรูปนามนี้มันเสื่อมอยู่โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะอยากให้มันอยู่ให้ตายยังไงมันก็เสื่อม มาดูตัวเราเถอะนะสารพัดสารพันเลยเนี่ยนะอาหารเสริม นะ โปรตีนอะไรก็ไม่รู้ อัดมันเข้าไป อัดยังไงมันก็แก่อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละยังไงมันก็เสื่อมอยู่เหมือนเดิมยังไงก็ช่วยอะไรไม่ได้ มันอาจจะช้าลงหน่อย นะหรืออาจจะไปเร่งให้มันเร็วขึ้นก็ไม่รู้นะ ไอ้ที่กินเข้าไปกันอยู่เนี่ย นะเห็นโยมขยันซื้อมาถวายอย่างไรเนี่ยโอ้โห วิตามินโปรตีน แต่ขืนเอาไว้ในกุฏิเต็มกุฏิไปแล้วนะ อันมาก็มายัดเยียดให้พระช่วยกันฉันให้ช่วยกันฉันหน่อย นะเผื่อจะตายก็จะได้ตายไปพร้อมๆกัน นะ ฉันองค์เดียวน่าจะมรณภาพไปแล้วป่านนี้ นะ ส่งมาจากเยอรมันส่งมาจาก ไหนตอนไหนก็ไม่รู้โอ้ยไปเที่ยวสรรหากันมา นี่ของอเมริกานะอาจารย์ฉันให้ได้เชียว นะสรรหากันมา มาก็มายัดเยียดให้พระหลวงตาหลวงปู่ช่วยกันฉันก็ นะ เผื่อจะแข็งแรงกันมานะ เพราะฉะนั้นก็ นะ ฝึกตัวเองให้มันรู้เท่าทันว่าไอ้ธาตุขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้นะดินน้ำไฟลม ธาตุรู้หรือแม้กระทั่งตัวอากาศธาตุคือความว่างที่มันมีอยู่ในเซลล์ต่างๆอยู่ในอะตอมต่างๆเนี่ยนะ มันเป็นธรรมชาติของมันล้วนๆอย่างนี้ไม่มีใครไปทำอะไรมันได้หรอก นะการที่เรานั่งดูตัวเองอยู่อย่างเงี้ยอย่าเอาแค่ความสงบเอาปัญญาด้วยถ้ามันไม่สงบก็นั่งดูมันให้มันเข้าใจว่ามันฟุ้งเพราะอะไรมันคิดเพราะอะไร มันทำไมต้องมีโลภะโทสะโมหะเกิดรักโลภโกรธหลงเกิดอะไรเงี้ยมันทำไมต้องมีพวกนี้ นะให้มันเข้าใจ นะ ให้มันเข้าไปถึงใจไม่ใช่แค่เข้าใจ นะให้มันเข้าไปถึงใจจริงๆมันซาบซึ้งตรึงตราจริงว่าอ๋อมันเกิดแล้วมันก็ดับอย่างนี้นี่เอง เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไปแค่นี้เองเหรอเนี่ยนะ จนกระทั่งวันหนึ่งนั่งมองดูตัวเองแล้วก็ไม่เห็นตัวเอง ตัวเราที่เคยยึดถือมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมันหายไปไหนเนี่ย มันมีอยู่แต่มันไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ยนะให้มันเห็นอย่างนั้นนั่นแปลว่าปัญญามันทำงาน ฟังดูเหมือนพิสดารพันลึกเนาะ แต่เชื่อไหมว่าโยมมานั่งกันอีล็อกก๊อกแก๊กอยู่ในวัด 2-3 วันเนี่ยนะแล้วก็ไปทำต่อเนื่องเนี่ย นะหลายคนที่เห็นสภาวะพวกนี้แล้วเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น นะหรือแม้กระทั่งบางคนไม่เคยมาวัดเลยด้วยซ้ำไปเจอกันทางออนไลน์อย่างเดียวเลยเนี่ย ส่งอารมณ์กันทางซูมเนี่ยนะ 2-3 อาทิตย์เจอกันทีเนี่ยพอผ่านมา3 ปี 4 ปีมันเห็นพัฒนาการพวกนี้เอง นะเริ่มเห็นแล้วว่า ไอ้ที่ทุกข์อยู่นี่ก็ไม่มีใครทุกข์นี่หว่าเป็นสภาวะทุกข์ธรรมดาธรรมดานะไอ้ที่มันเจ็บมันป่วยอยู่นี่ก็เป็นสภาพเสื่อมของขันธ์ทั้งหลาย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปทุกข์กับมันอะไรเงี้ย นะหนักๆเข้าพอ คนที่บุคคลอันเป็นที่รักเสียชีวิตจากไปเอ๊ะจิตกลับไม่ทุกข์ มันกลับเฉยๆมันเฉยเพราะอะไรเพราะมันเห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดตายเกิดตายอยู่ทุกขณะจิตเนี่ยภายในเนี่ย นะถ้ามันเข้าใจตัวเองได้นะมันก็เข้าใจคนอื่น เข้าใจสรรพสิ่งทั้งหลายได้ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน นั้นภาวนาไปภาวนาไปเหมือนคนใจดำอ่ะ ไม่ค่อยจะทุกข์ร้อนอะไรกับใคร นะแต่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะดูแลกตัญญูกตเวทีอะไรเต็มที่เลยแต่ว่ามันไม่ทุกข์เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย นะถ้าใครฝึกได้อย่างเงี้ย เราจะรู้เองว่าโอ้การเจริญสตินี่มันมี นะคุณประโยชน์ต่อชีวิตเราจริงๆนะมันทำให้ความทุกข์ของเราลดลงเนี่ย เพราะต้องเจออีกเยอะกว่าจะตายจากโลกนี้ไปโยมจะต้องเจออีกเยอะ เจอจะลูกป่วยนะจะพ่อแม่ไปก่อนอะไรเงี้ยนะ หนักๆเข้ากับตัวเราเองเห็นไหม นะ เกลียดขนาดไหนเดี๋ยวมันก็ตายจากเราไปรักขนาดไหนเดี๋ยวก็ตายจากกันไป ไม่เคยมีใครอยู่รอดสักรายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นนะมันเข้าใจขึ้นมาเอง นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปฝึกฝนดูตัวเองให้มันเข้าใจชัดๆขึ้นมานะ อย่าเอาแค่ จะมานั่งเอาความสงบ นะ ถ้าสงบก็ดีถ้าไม่สงบก็แล้วไปนะ สงบคือสมถะนะ เวลาที่มีสติรู้เท่าทันนะมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เนี่ยนะคือตัวปัญญานะที่มันทำงานอยู่นะ เพราะในตัวสมถะและวิปัสสนา นะตัวปัญญาคือตัววิปัสสนานะ สมถะและวิปัสสนาเนี่ยมันเดินคู่กันอย่างเงี้ยตลอดสายไม่ต้องไปแยก นะบางทีเราเห็นติดป้ายไว้หน้าสำนักใช่ไหมสำนักวิปัสสนากรรมฐานมาเห็นแล้วก็ขำนะ ไม่เห็นมี วัดไหนติดป้ายไว้เลยสำนักสมถกรรมฐานไม่มี นะเพราะกลัวรู้สึกว่ามันไม่เท่ใช่ไหม ต้องสำนักวิปัสสนากรรมฐานนะ ที่จริงแล้วสมถะวิปัสสนาเนี่ยมันไปด้วยกันตลอดสายเลยพอจิตมันเหนื่อยมันก็ลงไปพักเอง นะพอมันพักเต็มที่แล้วมันก็ออกมารู้อารมณ์ตามความเป็นจริงเองเนี่ยธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนี้ งั้นอย่าไปแยก พุทธเจ้าเองก็ไม่ได้เคยแยกตรงไหนเลยนะ อย่างเช่นเวลาตรัสถึงเรื่องของสติปัฏฐานเนี่ยก็จะให้เห็นว่าตัวสติปัฏฐานอารมณ์ของสติปัฏฐานอย่างเช่นการรู้ลมหายใจเข้าออกรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างเงี้ยนะรู้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยทั้งหลายเนี่ยเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา พูดง่ายคือมันก็ ถ้าเรารู้เนี่ยมันสงบก็ได้ มันมีปัญญาเข้าไปรู้ก็ได้ไม่ต้องอะไรมากเช่นบางคนวิ่งออกกำลังกายจิตสงบเฉยเลย นะยิ่งสงบยิ่งไม่เหนื่อยอย่างเงี้ยนะ มันก็ลงไปเป็นสมถะได้ นะมันไม่จำเป็นต้องแยกดูเข้าไปตรงๆ อะไรเกิดขึ้นขอให้รู้ทันแต่ที่สำคัญก็คือ ต้องมีสติและสัมปชัญญะควบคู่กันไปนะเวลาเขาพูดถึงเรื่องการเจริญสติเนี่ยแปลว่ามันต้องมีสัมปชัญญะคู่ไปด้วย สัมปชัญญะเป็นตัวปัญญา นะ ต้องมีความภาคเพียรร่วมอยู่ด้วยนะสัมมาวายามะ นะสัมมาสติ สัมมาทิฏฐิสามตัวเนี่ยต้องไปด้วยกันแยกจากกันไม่ได้ มันก็จะพาองค์มรรคอื่นๆให้หมุนตามกันไปอยู่งั้น นะ นักศึกษาให้เข้าใจใครไม่เข้าใจไปเอาหนังสือชื่อมรรคาที่เขียนไว้ล่าสุดเนี่ยนะ ไปอ่านสัก8 รอบให้เข้าใจ เราจะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสอนทั้งหมดจะจับประเด็นได้ทั้งหมดเลย นะเป็นอย่างนั้น นะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรพระพุทธเจ้าสอนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ที่สำคัญก็ไม่ใช่แค่อ่าน นะไม่ใช่แค่อ่านข้างนอกนะอ่านข้างในด้วย ดูตัวเองที่เป็นยังไงในตอนเนี้ย เห็นไหมว่า นะ กุศลทำงานอกุศลทำงานอยู่ภายในเนี่ย นะเห็นไหมความชอบความชังเห็นไหมความสุขความทุกข์ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยเห็นไหม นะถ้าเห็นได้แปลว่าใช้ได้ละ นะการภาวนาซึ่งแปลว่าพัฒนาเนี่ยมันค่อยๆเดินหน้ามันไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยมันเป็นอย่างนั้น นะ เดี๋ยวเรา สวดมนต์กัน